า เพิ่งได้รู้ ว่ากูนั้นเป็นสิ่งแค่ แสบร้อนทรมานเป็นแผลอยู่ข้างขา แล้วลามถึงใครฉันเอาฮีโร่ไม่สิ้นทางผลปรากฏว่าแสบชิบหาย แสบแทบตาย เรื่องแค่นี้มึงอย่าทำเป็นโลน กูแสบร้อนยังไม่พอแถมนอนคืน มันมีน้องน้ำมันใสใส เหมือนแผลเริ่มมา ตอนเป็นนั้นได้ไปเที่ยวพอดี โคตรอัปปี ไปทะเลให้ลงน้ำมันคงรู้น้ำทะเล เค็ม มากแค่ไหน โอ้โห เหมือนเอาแพ้ไปเลยเกลือความไปทรมานเอาน้องชายไปประหารแอบร้อนแทบเจอเป็นเส้นทางดันไปลงทะเล โอ้โห เหมือนเอาแพ้ไปโรยเกลือความไปทรมานเอาน้องชายไปประหารแอบร้อนแทบเจอเป็นเส้นทางดันไปลงทะเล โคตรทะเล เค็ม มากแค่ไหน โอ้ เหมือนเอาแพ้ไปโรยเกลือความไปทรมานเอาน้องชายไปประหารแอบร้อนแทบเจอเป็นทางดันไปลงทะเล โคตรโคตรแสบแกรู้ไหม รักษาให้ดี มีอยู่อันเดียวถ้ามันบวมเขียวหรือเป็นขี้กา ให้เอาสีมา ถ้าลงเบาๆแล้วคุณจะหาย แล้วคุณจะหายถ้าลงเบาๆแล้วคุณจะหาย
Kung
ดมกาวใส่ ดมกาวใส่ เช้าก็ลืมตาเดินไปเดินมายืนงงอยู่ข้างทางในมือมีถุงหนึ่งใบเอ๊ะนั่นอะไรหรือนั่นกระป๋องเก่า
มาลองดูหน่อยสิดมดูสักนิดแล้วคุณจะรู้ว่าความสุขนั้นหาได้ในของเก่า ดมลองดูหน่อยสิไม่มีเสียหายทุกคนดมได้ไม่ว่าคนไหนก็เท่
จะสวยนะสิการทำแบบนี้ใครเขาก็รู้ไม่ดี พอโดนจับมาพ่อแม่จะว่ายังไงลองคิดบ้างสิคุณลองคิดบ้างสิ คุณจะลองลอยเหมือนปิวในสายลมตามหนึ่งดาว
คุณจะได้ดึงดาว
อย่ามาชักจูงผมรู้มันไม่ดีของแบบนี้นะไม่รู้นะลองดูสักทีสองทีนะคุณจะรู้
อุบาดมจนได้ ดมจนได้ อุบาดมจนได้ ดมจนได้
ร้อนซะแล้วเจ๊
โอ้โห เก่า
ร้อนซะแล้วเจ๊ วันหยุดไม่พักในสมองก็มีแต่ดมเก่าร้อนนั่นร้อนนี่เสียโคโยตี้มาเล่นมาที่เป็นครั้งข่าวที่มันลงไปเอาละยิงเอาละพวกก็ละเพราะว่าผมเลิก ในกับต้นเก่า ดมไปก็ได้ดีแต่ว่าตอนนี้สงสารพ่อแม่เพราะว่าเงินไม่มีทำงานทุกวันหาเช้ากินข้าวไม่ได้พักสักทียามยามพอเห็นเราแบบนี้ท่านคงรู้สึกไม่ดีเรารู้สึกไม่ดี
อย่าบอกนะว่าไม่จะเลิกดมเลิกดมข้าว เลิกดมข้าว
เก่าของดีคือเพื่อนที่แสนดี หากมาพา หยุดดีลงมา เป็นที่ของที่โดนมาจากเทวดา
อย่าเลิกดมเก่า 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 อย่าเลิกดมเก่า
เพื่อนที่แสนดี
อย่าเลิกดมเก่า
เพื่อนที่แสนดี
เ
เริ่มสดใสทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไป และดมกาวก็มีเงินใช้ทุกคนก็สุขสบาย แม่ภูมิใจข้าราชการคนใหม่ มีชีวิตที่สุขสบายเพราะเลิกดมกาว
Bye.
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ
ถ้ากูสบายคงไม่มาหาหมอหรอก
เป็นอะไรมาหรอคะ เป็นอะไรมาหรอคะ
โอ้ย สวย
แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
มัสไนครับ
ฮะ มัสนัย
ใช่ครับ
<laughs> คุณบ้าอะไรชื่อมัสนัยอ่ะ ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษค่ะ แล้วคุณมัสนัยเป็นอะไรมาคะ
เหมือนมีคนมาทะเลาะในกระเพาะอาหารช่างทรมานเหมือนอาหารเป็นพิษโทษชีวิตช่างเจ็บแสบทรมานและการมาที่หัวนมกระโดดดุมดุมลงที่กระเพาะอาหารอีกที ผมจะตายไหมครับคุณหมอ
เออฉันว่า คุณไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะ ฉันว่าคุณเป็นโรคกระเพาะค่ะ นะ ไม่ต้องรับยาด้วยไปหารับประทานอาหารที่ด้านล่างเลยค่ะ คุณเป็นโรคกระเพาะเฉยๆค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่จนลายตา สั่นภาวะจากน้ำถึงเอา ซื้ออะไรที่ช่วยทำให้ของฉัน มันอุ่นใจ
เดินเข้ามาที่หน้าร้านฉัน กินอะไรสั่งมาให้ไว ถ้าไม่สั่งจะไล่ไปอย่ามาไกล ร้านกันเลย
ผัดกะเพราพิเศษกะเพราเครื่องในข้าวเหนียวปิ้งไก่ส้มตำใส่ถั่วสั่งข้าวมันไก่ต้มพวกอะไร สั่ง20ตัว
ลูกค้ามันสั่งก็ต้องทำใจเอาหมูไก่มาผัดใส่จานเอาเนื้อเมื่อวานกับใบกะเพราที่เน่าเต็มที่ เอาของที่บูดมาผัดรวมกันใส่จานลูกค้าก็กินอยู่ดี ไม่ต้องสน ว่ารายนี้จะเข้าโรงพยาบาล ได้เจอดี
สุดจะทนหิวจนไม่ไหว กินลงไปคงชีวิตดีดี เอามาเสริมให้ผมที่นาทีนี้ คงต้องรอ
ผัดกะเพราพิเศษที่สลวย อาหารชุดใหญ่กินเลยรัวรัว
รสชาติเป็นไง
เธอรู้แค่ไหนเธอไม่ลองดู
โซนไปทำก็ตกใจแก้ใจมาจากเมื่อวาน อาหารจานหลักฉันทรมานก็ใครทำที อาหารข้างคืนมึงยังอุ่นมาขาย กูมาเสือกูไม่ได้แดก